เอาล่ะเจ้าวันนี้เหมือนจะระเบิดแล้วนะครับผมเฮ้ยอะไรอะน้องแกะตายหมดเลยคุณผู้ชมมันจะแรงเกินไปหรือเปล่า เอาล่ะก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับถ้าใครอยากมาเป็นชาว killer ด้วยกันนะครับผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไปขึ้นเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็มี datapack จะมาเล่นกันนะครับก็สำหรับ datapack ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมี สิบหก ที เอ็น ที ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับผมซึ่งแต่ละอันมันจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบสูตร craft ที่ผมเตรียมไว้นะครับนี่รวมทั้งหมดมันก็จะเป็นสิบหกอันใช่ไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจากกล่องกลางเลยดีกว่าครับผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะอย่างแรกเนี่ยแล้วก็จะวาง ที เอ็น ที ตรงกลางครับผม redstone วางไปสี่อันนะครับแล้วก็คลิกมาเลยครับผมเจ้านี้เราจะได้เป็น Instant ที เอ็น ที นะครับซึ่งสำหรับ ที เอ็น ที อันนี้เนี่ยปกติเวลาที่เราระเบิด ที เอ็น ที ใช่ไหมมันก็จะมี delay เวลาที่ระเบิดนะครับผมแต่ว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันจะเป็นแบบจุดปุ๊บระเบิดปั๊บเลยฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเจ้าวันนี้วางไว้ตรงนี้นะครับวันนี้ลุงลองโดนระเบิดหน่อยเปล่าสาม สอง หนึ่งระเบิดไปเลยครับนี่เห็นปะจุดปุ๊บแบบระเบิดเลยอ่ะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบไม่ทันตั้งตัวเลยฮะอ่ะสมมติเป็นน้องแกะแล้วกันนะครับผมวางไว้ตรงนี้เลยครับเจ้าวันนี้เซอร์ไพรส์นะระเบิดไปเลยตายหมดครับผมซึ่งอานุภาพความแรงเนี่ยมันน่าจะเท่ากับระเบิด ที เอ็น ที ปกตินะครับแต่แบบจุดแตกต่างก็คือระยะเวลาในการรอระเบิดนั่นเองคุณผู้ชมอ่านี้เนี่ยน่าจะประมาณแบบ ห้าหก วิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่แบบก็นานอยู่ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นไอ้เจ้านี่เนี่ยจุดปุ๊บก็คือระเบิดเลยฮะสุดจริงครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยเอาไว้แกล้งเพื่อนก็ได้นะแบบวางเอาไว้อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ให้เพื่อนมาลองจุดระเบิดนะครับปุ๊บนี่ <laughs> จุดปุ๊บมันก็จะบึ้มเลยคือไม่ทันตั้งตัวแน่ฮะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปครับผมเอาเป็นอันไหนดีนะอันนี้แล้วกันก็จะเป็นแร่ที่แบบเอาไว้ทำ netherite นะครับผมวางไว้สี่อันเลยครับแล้วก็ ที เอ็น ที ตรงกลางนั่นเองเราก็จะได้เป็น Meteor Shower ที เอ็น ที ครับผมหรือแบบฝนอุกกาบาตอย่างนั้นเหรอน่าสนใจเหมือนกันนะเอาล่ะอุกกาบาตแบบไหนเนี่ยจะลงมาทำลายเราบ้างนะครับซึ่งเราจะขยับมาที่ป่านิดนึงก็ผมเผื่อแบบหมู่บ้านมันพังอะไรเงี้ยวางไว้ตรงนี้เลยครับอ่านี่รูปร่างเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะเอาเป็นว่าจุดเลยละกันครับไหนดูซิมันจะระเบิดมาเป็นยังไงระเบิดไปดิครับเฮ้ยเดี๋ยวไม่มีอะไรเลยนี่ฮัลโหลเฮ้ยได้นะคุณผู้ชมอะไรตกลงมาวะเนี่ยโอ้โหอุกกาบาตตกของจริงฮะเฮ้ยเละเลยว่ะคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นแบบระเบิดแล้วก็มีไฟด้วยนะครับแล้วถ้าเราระเบิดในน้ำล่ะมันจะได้หรือเปล่าวะเออนี่สงสัยจริงอะเฮ้ยเดี๋ยวเรืองแสงด้วยเหรอจุดไปนะครับเจ้าวันนี้มันจะระเบิดในน้ำได้หรือเปล่าระเบิดไปดิครับมองไปที่ด้านบนครับผมเฮ้ยมันก็ลงมาเหมือนกันนะแต่แบบเออว่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงด้วยครับแต่ว่าสังเกตตรงนี้ครับผมเราก็จะได้กินอ่ะเนื้อปลาฟรีนะครับนี่คือปลามันตายไงจากการระเบิดนะครับแต่ว่าพื้นจะไม่เป็นไรนะใช้ได้ใช้ได้แล้ว ที เอ็น ที พวกนี้เนี่ยมันสามารถแบบซ้อนกันได้หรือเปล่าวะสมมติว่าผมวางต่อกันมาแบบนี้ครับแล้วก็จุดไปครับผมคือแบบมันจะระเบิดแค่เดียวหรือเปล่าหรือว่าระเบิดทั้งหมดนะครับเอาล่ะไหนดูซิเออว่ะมันระเบิดแค่เดียวนี่หว่าซึ่งอันนี้มันก็จะลงมานะครับเฮ้ยแต่ว่ามันจุดต่อกันได้นี่หว่าเอาล่ะเจ้านี้มันก็จะเป็นแบบมีอุกกาบาตกี่อันวะเนี่ยคุณผู้ชมลงมาค่อนข้างเยอะเลยฮะโอ้โห กลายเป็นหลุมเลยสุดยอดว่ะไหนดูอย่างต่อไปสิเอาไปในนี้ดีกว่านะครับนี่จะมีเป็น gunpowder แล้วก็สีเขียวนะครับผมค่อนข้างน่ารักเลยนะแล้วก็จะวางสลับกันแบบนี้เลยครับอ่าแล้วก็ ที เอ็น ที ตรงกลางครับผมคลิกมาเลยเราจะได้เป็น Creeper ที เอ็น ที นะครับดูจากสีนี่คือรู้เลยนะสีเขียวแบบนี้เลย Creeper เหรอมันจะทำอะไรได้วะเนี่ยนี่ตรงนี้มีฝูงน้องแกะพอดีเลยครับอ่าขอลองเซอร์ไพรส์หน่อยละกันนะวางไปเลยเอาแกะมันเดินหนีอ่ะเอาเป็นว่าจุดไปก่อนละกันครับไหนดูดิมันจะเป็น creeper ออกมาหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันครับระเบิดไปนี่คุณผู้ชมเซอร์ไพรส์เลยฮะออกมาเป็นแบบ creeper สี่ตัวอย่างนั้นเหรอ น่ารักจัดอ่ะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมวางไว้สักสี่อันละกันนะครับจุดไปทั้งหมดเลยครับผมไหนดูสิมันจะเป็นยังไงนะฮะนี่ creeper บอกว่าจุ๊บปุ๊กออกมาหมดเลยครับผมโอ้โหระเบิดค่อนข้างแรงเลยนะขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบวางเป็นเสาเลยครับจุดไปให้หมดครับผมอยากเห็นนะมันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะนี่เซอร์ไพรส์บอกว่าระเบิด creeper นั่นเองโอ้โห มันก็ดูหรรษาเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนมายากลเลยนะฮะ creeper พุ่งออกมาจากแบบว่าระเบิด ที เอ็น ที อะไรเงี้ยแจ๋วว่ะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปใช้เป็น sapling นะครับผมรวมกับ ที เอ็น ที นั่นเองอ่ะเราจะได้เป็น Forest ที เอ็น ที นะครับใช้คำว่า Forest เหรอแสดงว่ามันจะต้องปลูกป่านั่นเองครับไหนดูซิมันจะปลูกป่าได้จริงหรือเปล่าเอาไปตรงนี้เลยแล้วกันครับจุดไปเลยคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นป่าอยู่แล้วนะครับแล้วที่มีป่าเพิ่มขึ้นมาล่ะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเป็นแบบนี้เลยเหรอโอ้โหมันเป็นแบบต้นใหญ่เลยนะครับเนี่ยอ๋อคือแบบว่ามันจะเป็นบล็อกดินนะครับผมแล้วก็แบบมีต้นไม้ด้วยนะแสดงว่ามันจะเหมาะกับแบบที่เป็น biome plain อ่ะคุณผู้ชมที่มันไม่มีต้นไม้ครับอ่าผมจะลองปลูกตรงนี้ดูแล้วกันอย่างแรกครับผมเราจะขุดลงไปบล็อกหนึ่งนะครับใส่เข้าไปแล้วก็จุดเลยครับผมไหนดูซิมันจะออกมาเนียนหรือเปล่านะครับระเบิดไปเลยครับเออว่ะคุณผู้ชมถ้าเป็นแบบนี้คือแบบเนียนเลยอ่ะเหมือนเป็นต้นไม้ตามธรรมชาติเลยนะครับแต่ว่าแค่มันต้นใหญ่ไปหน่อยนะครับผม <laughs> แล้วถ้าเราลงมาปลูกในเหมืองล่ะครับอ่ามันจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยโอเคอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมืองใหญ่เลยนะครับต้องลองว่ะวางไว้ตรงนี้เลยครับผมแล้วก็จุดไปเลยเอาล่ะปลูกป่าในเหมืองนะครับไหนดูซิได้หรือเปล่านี่ก็ได้เหมือนกันครับผมออกมาทั้งหมดแบบว่าเก้าต้นเลยนะครับสุดยอดจัดเฮ้ยมันเยอะจริงนะเนี่ยโอ้โหแล้วตรงนี้เป็นลาวาเรียบร้อยฮะต้นไม้ไหม้ครับผมน่าสงสารนะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าผมนึกสงสัยอย่างหนึ่งว่ะถ้าเราไประเบิดในพีระมิดแหละครับอ่าพื้นที่ที่มันเป็นแบบทะเลทรายนะครับผมผมจะปลูกไว้แบบตรงกลางเลยแล้วกันนี่บล็อกนี้เลยครับใส่เข้าไปแล้วก็จุดไปดิครับ <laughs> ไหนดูดิมันจะเป็นยังไงครับผมระเบิดไปดิเอ้าเดี๋ยวนะ เหมือนข้างล่างมันจะระเบิดต่อเฉยเลยฮะโอ้เชิดมันไม่ปลูกต้นไม้อ่ะอ่าโอเค วางไว้แบบนี้แล้วกันสักหน่อยเถอะอยากเห็นผลลัพธ์ครับผมเอาล่ะระเบิดข้างล่างก็หายไปแล้วนะครับระเบิดไปเฮ้ยมันปลูกไม่ติดว่ะทำไมอ่ะมันไม่ได้เหรอเออว่ะคุณผู้ชมถ้าเป็นที่ทะเลทรายเนี่ยต้นไม้จะไม่เกิดเลยฮะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปครับผมก็จะเป็น ที เอ็น ที กับ Repeater นะครับไหนดูซิได้มาเป็นอะไร Random เหรอโอ้โหเป็นเครื่องหมายแบบ question mark เลยฮะไหนดูดิจะมีอะไรออกมาครับผมน่าสงสัยเหมือนกันแฮะและสิ่งที่ออกมาก็คืออะไรวะเนี่ยเอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยคุณผู้ชมมันก็เป็นระเบิดแบบธรรมดานะฮะงงว่ะเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ random อย่างนั้นเหรอวางไว้สักสองอันแล้วกันนะครับหรือว่ามันจะมีอะไรที่แบบผิดแปลกหรือเปล่า อ่ะระเบิดไปแล้วครับจากวันนี้อ๋อผมรู้แล้วความหมายของมันเนี่ยน่าจะเป็นแบบมันจะ random เวลาที่มันจะระเบิดหรือเปล่าเพราะว่าบางอันเนี่ยรอนานมากเลยนะครับอย่างอันนี้เนี่ยเห็นปะรอโคตรนานเลยยังไม่ระเบิดเลยแต่ว่าอันก่อนเนี่ยระเบิดเร็วกว่านะครับแสดงว่าน่าจะเป็นแบบนี้แหละ <laughs> ก็คือแบบวางไว้อะเราก็ไม่รู้เหมือนกันก็ผมว่ามันจะระเบิดตอนไหนฮะเพราะมันสุ่มนั่นเองเอาล่ะอย่างต่อไปฮะเนื้อแกะกับขนแกะสีชมพูนั่นเองมันดูน่ากลัวเหมือนกันนะใช้เนื้อด้วยเหรอเอาล่ะแล้วเราก็จะได้มาเป็น Pink Sheep ที เอ็น ที นะฮะ ที เอ็น ที แกะชมพูนั่นเอง <laughs> เอาล่ะวางไว้สักสี่อันเลยครับผมให้โลกนี้มันเป็นสีชมพูใช่ไหมระเบิดไปดิครับโอ้โหคุณผู้ชมดูดิมันก็จะพุ่งออกมาเป็นแกะชมพูหมดเลยฮะโอ้โหน่ารักจะจัดนะครับอะไรวะเนี่ยขอเพิ่มหน่อยแล้วกันเจ้านี้ไหนๆมันก็แบบพุ่งออกมาแบบนี้แล้วนะฮะเราก็จะจุดให้หมดเลยกลายเป็นแบบสีชมพูครับผมนี่ระเบิด <laughs> น่ารักจัดอะคุณผู้ชมดูดิมันระเบิดจุ๊บปุ๊บออกมาแบบนี้เลยอะเฮ้ยโอ้โหเจ้าวันนี้หมู่บ้านเราเต็มไปด้วยแกะชมพูแล้วฮะโอเคตอนนี้เนี่ยกล่องกลางก็หมดแล้วนะครับอ่าอย่างต่อไปด้านล่างแล้วกันจะเป็นสายล่อฟ้ากับ ที เอ็น ที นะครับผมขาบอกมันเลยเราจะได้เป็น ที เอ็น ที สายฟ้านั่นเองครับอ่าเดาไม่ยากเลยนะวางไว้ตรงนี้แล้วกันคุณผู้ชมก็จะเป็นสีแบบ copper เลยนะไหนดูซิมันจะออกมาเป็นอะไรครับผมระเบิดไปดิครับโอ้โหนี่เป็นฟ้าผ่าแบบนี้เลยก็อารมณ์เหมือนแบบเป็นสายล่อฟ้าเลยนะใช้ได้ใช้ได้สวัสดีครับลุงวิลเลเจอร์ผมจะวาง ที เอ็น ที ไว้ตรงนี้สักสามอันนะครับผมลุงจะโดนฟ้าผ่าหรือเปล่าเนี่ยต้องรอดูครับเรียบร้อยฮะเจ้าวันนี้กลายเป็นแม่มดนะครับผมเป็นแบบว่าฟ้าผ่าเนี่ยที่สร้างด้วยมือเราเองฮะโอเคอย่างต่อไปครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบสุ่มมาสี่สีนะครับในการรวมกันเนี่ยอันนี้ค่อนข้างแปลกเลยไหนดูซิจะได้เป็นอะไรครับ confetti เหรอเป็นสีรุ้งๆแบบเนี้ยไม่น่าใช่ภาษาอังกฤษมั้งแปลกๆฮะเอาเป็นว่าอ่าไหนๆตรงนี้ก็มีแกะเยอะนะครับเราจะวางแล้วก็จุดไปเลยครับผมไหนดูซิทำอะไรได้ระเบิดไปดิครับเฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นแบบว่าควันสีรุ้งนะครับแต่แบบเหมือนจะไม่มีอะไรเลยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเราจะวางแบบเยอะๆเลยนะครับผมแล้วก็จุดให้หมดเลยเหมือนว่ามันจะเป็นแบบการเสก particle สีรุ้งออกมานะครับอ่านี่ไงเป็นอารมณ์เหมือนแบบอ่าเอฟเฟกต์อะคุณผู้ชมเออว่ะก็เป็นควันสีรุ้งสวยๆนั่นเองฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะเล่น craft ต่อมันน่าจะเสียเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นเราใช้คำสั่งในการเสกนั่นเองครับฟังก์ชัน give มาเลยครับผมอ่ะอันไหนยังไม่ได้ลองนะก็จะเป็นอันที่แบบมีแค่หนึ่งอันนะครับนี่ที่เหลือเนาะสูตร craft ก็จะเป็นตามนี้เลยสามารถดูได้เลยฮะโอเคทีนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอ่า shulker นะครับผมซึ่ง shulker มันจะทำอะไรได้วะไม่ลองก็ไม่รู้นะครับน้องวัวเตรียมพร้อมหรือยังลองโดนจุดเข้าไปหน่อยครับผมเอาล่ะน้องวัวอาจจะบินได้ก็ได้นะฮะระเบิดไปดิเฮ้ยของจริงว่ะน้องวัวบินไปแล้วคุณผู้ชมโอ้โหและนี่คือวัวบินได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับเฮ้ยมันจะลอยไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยตกมาแล้วคุณผู้ชมเงื้อไม่นะน้องวัวตายครับผมขออีกสักรอบได้ไหมจากวันนี้โดนไปสองตัวเลยครับใช่หรือเปล่าวะเอ้ยนี่ไงโดนไปสองตัวแล้วคุณผู้ชมมันจะได้แบบว่าไม่ลอยอยู่คนเดียวนะครับลอยไปเลยสองตัวชิวๆครับผมแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปครับผมก็จะเป็นแบบว่า Blaze ที เอ็น ที นั่นเองครับผมเนี่ยเห็นปะเป็นสีส้มเลยฮะไหนดูซิมันจะระเบิดออกมาเป็นไฟหรือเปล่าไม่งั้นแกะคือแบบโดนหมดเลยเนี่ยระเบิดไปดิครับอ๋อคือแบบระเบิดแล้วก็จะเป็น Blaze ออกมานั่นเองฮะซึ่งถ้าไม่ใช่เราเนี่ยมันก็จะไม่ทำร้ายอยู่แล้วเนี่ยผมโอเคปล่อยน้อง Blaze ให้มันหายไปดีกว่านะครับไม่งั้นเราโดนไหมนะครับผมเอาล่ะต่อจาก Blaze เนี่ยก็จะเป็นแบบ Wither นั่นเองรู้สึกว่าแบบมันจะทำให้เราหนาวแน่ๆเลยฮะอ่ะวางไว้ประมาณนี้ครับผมไหนดูซิมันจะเปลี่ยนแบบว่า biome อะไรแบบนี้เลยหรือเปล่า Wither ฮะจัดไป เออว่ะคุณผู้ชมดูดิมันก็จะกลายเป็นแบบต้นไทกะนะครับมี snowman ด้วยเหรอแล้วก็ตัวพื้นก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับนี่มีน้ำแข็งออกมาด้วยนะเฮ้ยแจ่มว่ะคุณผู้ชมน่ารักอะสวัสดีครับน้อง snowman ของเราเอาล่ะทีนี้เนี่ยผมจะลองแบบแทรกตามพื้นดูนะครับผมมันจะเปลี่ยนเป็น biome เลยหรือเปล่าอ่ะจุดไปทั้งหมดสี่อันนะครับจบนี้กลายเป็น winter ครับผมจัดไปเลยครับนี่เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพื้นไม่เปลี่ยนอ่ะมันเป็นแบบเปลี่ยนแค่ต้นไม้อ่ะเอ้าน้องโดนฝังนี่ว่ะแล้วผมควรระเบิดตรงไหนดีวะอาจจะเป็นแบบตรงนี้เลยก็ได้นะครับเอาใหม่ดิพลังของ winter เปลี่ยนเข้าไปอ่านี่ก็จะเป็นแบบธีม winter นะครับผมซึ่งค่อนข้างสวยงามเลยฮะนี่มีน้องมาเล่นกับเราด้วยนะครับสวัสดีครับผมขอต่อยหน่อยได้ไหมกี่ทีได้เนี่ยต่อยไปสี่ทีนะครับผมแล้วเราไปต่อยทำไมก็ไม่รู้นะฮะหมั่นไส้โอเคอย่างต่อไปก็จะเป็นแบบว่าระเบิด smoke นะครับหรือแบบระเบิดควันนั่นเองเอาละฮะสีดำแบบนี้นึกว่า black hole นะครับผมไหนดูซิมันทำอะไรได้จุดไปดิครับน้องแกะเตรียมตัวโดนเลยเพื่อนระเบิดไปดิโอ้โหเดี๋ยวเป็นควันดำแบบนี้เลยเหรอโอ้โหคือแบบมองไม่เห็นอะไรเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนม็อบมันหายไปหรือเปล่าหรือผมคิดไปเองวะเอาใหม่ใหม่สมมติว่าวางไว้ตรงแกะตัวนี้นะครับระเบิดไปสี่อันเลยครับผมน้องแกะตัวนี้จะหายไปหรือเปล่าระเบิดไปดิครับเอาล่ะเฮ้ยคุณผู้ชมหายจริงว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถ้าเราโดนเองอะเฮ้ยอันนี้น่ากลัวนะเนี่ยแล้วจะหายไปกับควันเลยเหรอจัดไปฮะฟึบอ่านี่อ๋อคือแบบตัวเราเนี่ยมันจะล่องหนนะครับผมก็นึกว่าหายไปไหน <laughs> โอเคซึ่งมันก็จะล่องหนอยู่ประมาณแบบสิบกว่าวินะครับโหตกใจหมดเลยนึกว่าแบบเราจะโดนฆ่าทิ้งแล้วฮะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปครับผมเรามาระเบิดตรงนี้มั่งดีกว่านะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ ที เอ็น ที เนื้อเน่านะครับ Rotten ที เอ็น ที เนี่ยโอ้โหดูอย่างสีก็รู้เลยไหนดูดิมันทำอะไรได้ฮะจุดไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนว่าจะเป็นควันอะไรสักอย่างนะครับซึ่งเขาบอกว่าไอ้ควันอันนี้เนี่ยมันจะทำให้แบบไอ้ตัวที่โดนควันเนี่ยครับผมมันจะติดสถานะ hunger กับแบบไอ้ที่มันมึนอะอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมลองโดนให้ดูแล้วกันยืนไว้ตรงนี้เลยครับจัดไปไหนดูที่มันจะเป็นยังไงระเบิดไปเลยครับนี่คุณผู้ชมเห็นปะก็จะเป็นแบบ Hunger X เลยนะครับแล้วก็ไอ้ที่มันมึนอะโอ้โหเจ้านี้จอหมุนครับไม่เอาไม่เอามึนเกินนะเนี่ยแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า Ender ที เอ็น ที นั่นเองครับผมนี่สีแบบ Ender Pearl เลยนะไหนดูซิมันจะทำอะไรได้อาจจะเป็นแบบว้าไปทั่วเลยหรือเปล่าเฮ้ยของจริงว่ะคุณผู้ชมว้าไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหายเลยอะเอาแล้วมันเป็นระเบิดที่ไหนอะ What the fuck ไม่รู้อะคุณผู้ชมแต่ประเด็นคือมันว้าหายไปจริงๆฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอลองใหม่วางสักประมาณเก้าอันครับผมไหนดูซิมันจะมีไหนที่แบบว้ามาอยู่แถวเราบ้างหรือเปล่านะครับโอ้โหคุณผู้ชมดูดิว้ามั่วเลยเฮ้ยหายไปหมดเลยอะอะไรวะเนี่ยหรือว่ามันระเบิดใต้ดินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าหายจริงว่ะขออีกสักรอบนึงแล้วกันระเบิดตรงที่น้องแกะมันอยู่นะครับไหนดูดิน้องแกะจะโดนระเบิดหรือเปล่าจ่าไปดิครับเฮ้ยคุณผู้ชมผมเข้าใจละคือ ที เอ็น ที เนี่ยมันจะไป warp entity เนี่ยผมเห็นป่ะเมื่อกี้แกะมันแบบ warp มั่วหมดเลยอะเออว่ะแจ๋วอยู่ฮะแล้วก็อันต่อไปครับผมระเบิดลูกธนูนั่นเองอันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยฮะแค่วางเข้าไปครับผมแล้วก็จุดไปเลยเอาล่ะไหนดูซิผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงฮะจ่าไปเลยครับระเบิดลูกธนูครับผมโอ้โหทำไมมันขึ้นมาสูงขนาดนี้วะเนี่ยและก็กลายเป็นฝนลูกธนูนะครับลงมาปักครับผมจบนี้โอ้โหน่าสงสารน้องแก่เหมือนกันนะแต่ก็ แอบสะใจนิดนึงฮะโอเค วางเพิ่มครับผมมันระเบิดมันเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่จัดไปฮะจุดไปให้หมดครับผมระเบิดลูกธนูของเราดูดิสวยงามนะครับลูกธนูเป็นล้านเลยเป็นล้านเลยเหรอพี่นี่ลงมาปรับปักไปหมดเลยฮะแล้วก็ถึงคิวพระเอกของเราครับผมซูเปอร์โนวานั่นเองโอ้โหคุณผู้ชมดูชื่อดิแค่ชื่อนี่คือแบบสุดยอดแล้วนะเอาเป็นว่าสุดยอดขนาดนี้เนี่ยเราจะวางไว้ตรงกลางเลยครับผมเอาแค่หนึ่งอันเลยนะซึ่งคนสร้างเนี่ยเขาเตือนเอาไว้นะครับผมว่าแบบ ที เอ็น ที นี้ไม่เหมาะกับคอมกากนะครับไม่งั้นมันอาจจะ lag ได้ไงเอาเป็นว่าลองจุดเลยแล้วกันครับผมไหนดูสิมันจะกลายเป็นยังไงครับซูเปอร์โนวาของเราถอยห่างเลยถอยห่างเลยเผื่อมันเละฮะเอาล่ะเจ้าวันนี้มันจะระเบิดแล้วนะครับผมเฮ้ยอะไรอะน้องแกตายหมดเลยคุณผู้ชมแรงเกินไปหรือเปล่าโอ้โหเละเลยฮะหมู่บ้านของเราเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิกลายเป็นหลุมยักษ์เลยครับแล้วก็แบบไฟไหม้หมดเลยนะโอ้โหนี่คือลูกเดียวครับผมทีนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วฮะเราจะระเบิดหลายๆลูกครับผมเอาล่ะพลังซูเปอร์โนวาของเราใช้ให้มันหมดเลยแบบนี้รู้เรื่องเลยฮะเราจุดไปทั้งหมดอ่ะสิบอันหรือเปล่าวะประมาณนั้นแหละระเบิดให้หมดเลยไหนดูซิแถวนี้มันจะรอดหรือเปล่าโอ้โหคุณผู้ชมสัมผัสได้ถึงความ lag เลยครับเจ้าวันนี้เนี่ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วโอ้โหไม่ไหวว่ะคุณผู้ชม lag เกินคุณผู้ชมดูดิเหมือนจะกลายเป็นหลุมยักษ์ไปแล้วนะครับผมทำอะไรลงไปวะเนี่ยโอเคครับผมเหมือนว่าการระเบิดมันจะจบแล้วนะครับไหนดูด้านล่างสิลงมาผมเจ้าวันนี้โอ้โหคุณผู้ชมดูดิมันกลายเป็นหลุมแบบนี้เลยเฮ้ยมันโหดเกินไปหรือเปล่าอะไรวะเนี่ยโหดจริงอะไรจริงครับคุณผู้ชมดูดิเละเลยอ่ะโอ้โหถึงว่านะครับผมคนสร้างเขาเตือนว่าแบบถ้าสเปคไม่ดีอย่าลองอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูความแรงของมันดิเละจะจัดอะเหมือนอุกกาบาตของจริงมันตกเลยฮะเป็นหลุมแบบนี้ครับผมซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยอยากรู้ว่า damage มันจะแรงแค่ไหนนะครับขออนุญาตไปหามังกรแป๊บนึงนะครับผมแล้วก็แบบวางระเบิดตรงกลางสักเก้าลูกครับผมไหนดูซิมันจะไหวหรือเปล่านะวางไว้เอารอบๆนี้เลยแล้วกันอะไหนดูซิที่นี่มันจะเละหรือเปล่านะครับผมเอาล่ะเอาล่ะมังกรของเราเนี่ยอาจจะตายเลยก็ได้นะครับระเบิดไปเด้ตอนนี้ทุกอย่างเหมือนจะแบบค้างไปแล้วเนี่ยผมเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือมังกรตายเลยเหรอโอ้โหทุกอย่างกลายเป็นเพลิงฮะน่ากลัวจะจัดก็ผมอะไรวะเนี่ยโอ้เหมือนมันจะค่อยๆเละไปแล้วนะครับนี่เสียงมังกรตายครับผมและมันก็กลายเป็นหลุมแบบนี้เลยโอ้โหที่นี่มันคือที่ไหนเนี่ยใช่ The End ที่เรารู้จักหรือเปล่านะครับเฮ้ยเละขนาดนี้เลยเหรอเอาเป็นว่าเรามาลองยืนจากตรงกลางนิดนึงนะครับผมนี่ตรงนี้เลยโอ้โหคุณผู้ชมเป็นวิวที่สวยเลยใช่ไหมทะเลเพลิงนะครับเอาเป็นว่ากลับกันเลยดีกว่า let's go ซึ่งตอนนี้เนี่ยหมู่บ้านของเราก็พังไปแล้วเหมือนกันนะครับไม่มีที่ให้ยืนแล้วอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้ผมลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลยสามารถไปโหลดมาเล่นได้เลยฮะสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ